ตอนนี้เรามาอยู่กันที่หาดนวลของเกาะล้านนะคะ ขี่มอไซค์รอบเกาะแล้วก็มาแวะที่หาดนวลนะคะ มาดูว่าที่นี่จะเป็นยังไง อันนี้ก็จะมีร้านอาหารอยู่ริมหาด แล้วก็ส่วนทรายนั้นก็จะไม่ค่อยละเอียดเหมือนหาดตะแหวนนะคะ หาดตะแหวนทรายจะละเอียดกว่า แล้วก็หาดตรงนี้เหมือนจะลึกกว่าแถวหาดตะแหวนด้วยนะคะ แต่ว่ายังไงก็สวยเหมือนกันนะ สีน้ำสีทะเลก็สวย แล้วก็มีจุดเช็คอินตรงนี้ มีชิงช้า มีต้นไม้เตี้ยๆต้นนี้นะคะ แล้วก็มีชิงช้า มีลิงนั่งชิงช้าอยู่นะคะ อันนี้เพื่อนกันมา สวยเหมือนกัน อากาศเย็นดี